ลาวและญี่ปุ่นเตรียมกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจโดยเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานสะอาดโดยในการประชุมระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ชิเงรุ อิชิบะและท่านนายกรัฐมนตรีของลาวท่านสอนไซศรีพันดอนโดยทั้งสองผู้นำได้หารือเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของลาวผ่านโครงการพลังงานสีเขียวการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการป้องกันภัยพิบัติโดยญี่ปุ่นจะสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนของลาวด้วยการส่งเสริมพลังงานสะอาดและการขยายการเชื่อมต่อไฟฟ้ากับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงการพัฒนาท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตเพื่อเพิ่มศักยภาพการขนส่งและการท่องเที่ยวนอกจากนี้ครับญี่ปุ่นยังคงให้ความช่วยเหลือในการเก็บกู้ระเบิดและการป้องกันภัยพิบัติ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวทีวีไทม์